จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอันนี้ขอแชร์ในฐานะที่เป็นลูกค้าของแบรนด์หรือของสกินแคร์อะไรที่มันถูกเกินไปอ่ะคนจะรู้สึกแบบไม่ค่อยกล้าซื้อ <laughs> เหมือนถ้าไปเจอใน Lazada หรือในเจอใน Shopee ที่มันแบบว่ามันถูกได้ขนาดนี้เลยเหรอเอ้ยของจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบไม่ค่อยกล้าซื้อแต่ว่าจะกล้าซื้อใน Watsons เนาะในSephora ใน Konvy อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยความที่น้องลูกมาร์คเป็นน้องลูกมาร์คพี่เบสเป็นเบสเพื่อนของเราจะรู้จักเราดีว่าเราอ่ะเป็นใครเราต้องเอาของจริงมาขายแน่นอนอันนี้คือวิธีการสร้าง personal branding เดี๋ยวพี่เมย์เขาจะมาบอกอีกทีนึงเรานี่แหละขายให้กับเพื่อนขายให้กับ followers ของเราที่เขาไว้ใจในตัวเรานะคะเพราะเขารู้จักเราแต่ว่าในร้านค้าทั่วไปนะคะในเว็บออนไลน์หรือว่าใน marketplace เราอาจจะไม่ได้เห็นหน้าร้านเราอาจจะไม่ได้เห็นคนขายว่าเขาคือใคร เขาก็อาจจะไม่ซื้ออันนี้เป็นวิธีการสร้าง personal branding แล้วก็การทำให้ตัวตนเนี่ย มันชัดขึ้นในการขายของอันนี้คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ